เก็บตกควันหลงที่สมุยค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ที่หาดเฉวงนะคะที่arkbar
ช่วงที่
แนนไปมาก็คือ 1 อาทิตย์ค่ะทุกคน 1 อาทิตย์เต็มๆ แต่เจอฝนทั้งอาทิตย์เลยค่ะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ เราก็ยังได้เที่ยวกันปกติค่ะก็ยังมีหยุดมั่งและตกปล่อยๆบ้าง แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคคืนสุดท้ายฟ้าก็เริ่มเปิดค่ะทุกคนเราได้เดินมาต้นๆของหาดเฉวงนะคะ ตรงนี้ก็คือพลุกพล่านบรรยากาศติดหาดคือดีมากๆเลย ติดๆกันตรงนี้นะคะก็จะมีbeach club อยู่ประมาณ 4-5 ที่ค่ะ ที่แนนนั่งอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า arkbar น่าจะใหญ่แล้วก็ทันสมัยที่สุดแล้วค่ะในย่านนี้บริเวณย่านนี้นะคะ จะมีbeach club อย่างที่แนนบอก 4-5 ที่ค่ะ เขาเป็นทางยาวติดแสงสีไฟกระทบกับคลื่นกับน้ำทะเลค่ะ ทุกคนบรรยากาศคือดีมากๆเลยมาคู่มาเดี่ยวหรือว่ามาเป็นครอบครัวก็คือได้หมดค่ะ ทุกคนฟินมากๆ ปีใหม่หรือเทศกาลนี้ใครที่จะมาสมุยนะคะ ทุกคนอย่าพลาดค่ะ หาดเฉวงตรงนี้เลยคือดีงามแนะนำเลยค่ะ